เฮ้ยอะไรวะเนี่ย หอยเปล่า เบี้ยไหมเบี้ยไหมเบี้ยไหม
ใช่
เบี้ยโอ
แตก้ โอ้โห
ในเบี้ยเลยครับ ไม่เป็นไรได้อยู่ไว้
แตก
ใช่อันนี้ไหมที่มันดังเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่าใช่
เบี้ยมันไม่เป็นโลหะ
สงสัย
โอ้ลึกสิ
ก็ต้องลุย
ลึกมาก
ที่มีจอบไอ้เล็กนี่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่เท่าไหร่แล้ว ลองดูเบาๆเบาๆพี่อันนั้นไม่ได้ อะไรวะ
นี่ ของสมัยก่อน
อันนี้คืออะไร
ก็พวกไหพวกอะไรเนี่ย
พวกไหพวก อุปกรณ์ หมู่บ้านเก่าจริงนะเนี่ย
บ้านเก่า แต่มันดังค่อย น่าจะอยู่ลึก เสียไม่ได้มา กดกว้างแล้วนี่ นี่แหละงานบก ปวดหลัง
มันบอกก็หน่อยหน่อย งานน้ำก็
สบายกว่างานน้ำ
เนอะ เจอง่ายกว่าด้วยใช่ไหม
โอ้ยากเหมือนกันขยะมันเยอะ
แต่มันก็สบายหน่อยเนาะ มันกว้างจัง
ยังไม่ถึง เดี๋ยว
โอ้โห อ่ะมาดูกันครับ ลุยแล้วก็ต้องลุยให้ถึงอ่ะ80อุ้ยมันค่า80มันวัด ชิ้นใหญ่เนี่ย ทองคำป่าวะ
หาย เดี๋ยว
อันนี้เอาก่อนเอาดิ มาดูว่าเป็นอะไร เฮ้ยมันเคลื่อนไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่มันหลอกมันหลอก
อ้าวหายไปไหน
นั่นไง เอาลองตรงนั้นดู ลึกแน่นอนใช่ไหม มันก็คุ้มว่าถ้ามันใช่ ขอให้เจอของดีแล้วกัน โอ้แต่ดินขนาดฝนตกแล้วเนี่ย
โอ้มันตกแค่วันเดียวเอง ดูที่จอบเดียวเลย
ไม่ขนาดนี้มัน <coughs> มันชุ่มแล้วนั่นน่ะดินอะถ้าแบบเป็นตะงอนเนาะ ต้องค่อยๆขุด โอ้โหจอยได้จอบเบี้ยวเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย หอยเปล่า เบี้ยไหมเบี้ยไหมเบี้ยไหม
ใช่
เบี้ยโอ
แตก้
ย ในเบี้ยเลยครับ ไม่เป็นไรได้อยู่ไว้
แตก
ใช่อันนี้ไหมที่มันดังเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่น่าใช่
เบี้ยมันไม่เป็นโลหะ
อ้าว อาจจะมีอีก อุ้ย
มันลึกไง
นี่เบี้ยมันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มัน 100 กว่าปี เยอะเบี้ย ถ้าอยู่บ้านเก่านะ
ขายได้ไหมเบี้ย
มันไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่
เก็บไว้อันนี้ได้เนาะ
แต่ก็ เก็บไว้ดูได้
เบี้ยครับเบี้ย แล้วหอยประเภทนี้มันยังมีอยู่ไหมเป็นหอยทะเล
ไม่แน่ใจเหมือนกันตรงจุดนี้
เอามาจากไหนมันเยอะแยะ
ต้องศึกษาดีๆ
มันต้องเยอะดิถ้างั้นนะใช่ไหมมันต้องเป็นเยอะมันถึงจะมาทำเป็นเงินได้
แต่หอยปัจจุบันไม่มีไง
เออ
เคยเห็นไหมหอยอย่างนี้
ไม่มี
พี่ไม่เคยเห็นหรอ
ไม่ยังไม่เคยเห็นนะ
น่า จะมาจากโซนทะเล
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ดินเผา
กระเบื้อง
อยู่ลึก
รายได้เบี้ยไปแล้วหนึ่งอย่างเศษกระเบื้อง
มันลึก
ไอ้ไหพวกอะไรภาชนะเนี่ยเหมือนถ้วยเหมือนอะไรเนาะ
ใช่
นี่ครับ
เช็คก่อน
เช็คอีกรอบ ชัดขึ้นยัง เหมือนเดินมาขยับมาทางนี้เนาะ ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว ถ้าเครื่องตัวนี้จับเจอแสดงว่า
เดี๋ยว
เฮ้ยทำไมเงียบอ่ะ
ยัง
เอ้า
ไม่หาย เดี๋ยว
มา
มันยัง
นี่แสดงว่าใกล้ๆมาแล้ว
ใกล้แล้ว
เมื่อเช้าได้แหวนหลวงพ่อเดิมไปแล้ว ไปความจริงแล้ว เช็คที นี่แหละ ไหนๆก็มา <coughs> ขุดขนาดนี้แล้วเอาให้ถึงแหละถ้ามีเสียมเนาะ
ประเด็นนั้นไม่มีเสียงเลยเฮ้ย หยุด
<laughs> ชีวิต มาดูมาลุ้นว่าจะเป็นอะไร
พี่คิดดูดิ ในแม่เศษ ดินเผาเนี่ยมันอยู่ข้างล่างขนาดนี้
ยังไม่อยู่ลึกดูหรือเป็นฟุตเลยอ่ะ ของมันอยู่ข้างล่างเป็นฟุตเลยนะ
ใช่
ตอนไถเนาะ
ไม่รู้คืออะไร เอากับมึงซะหน่อยวะ เออ
ใช่แล้วกันแล้ว โอ้มีเศษอันนี้เต็มเลยทั้งกระบงกระเบื้องไหเหย อ่ะมาลุ้นกัน อ่ะลองวัดดู เฮ้ย
ใกล้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ดังถี่แล้ว
เฮ้ยกระเบื้องงั้นนะ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันไม่ใกล้
โอเคนะ มันอยู่ในไหปะวะ <laughs> เจอไหเป็นไปนี่งานเข้าเลยเนี่ย
เจ้าของที่ก็ไม่อยู่ ไม่เป็นไร
คุ้มนะ แน่นอนครับ
สับโป๊ะแตก
ดาบซึกเล่ม โอ้โห ถึงหินแล้วอ่ะ ค่าประมาณนี้มันน่าจะเป็นโลหะประเภทไหน
มันตัวนี้ก็ไม่แน่ใจ
เป็นมีดอะไรได้ไหม
มีดมันโอ้มีดตัวนี้มันขึ้นแค่20เป็นเหล็กอ่ะ
อ๋อ
20
อันนี้มัน เนาะน่าจะเป็นพวกสำริด เงินพวกอะไรนี่ขึ้นประมาณนี้ปะ
ประมาณ
อ๋อ
นี้ขึ้น70 75
มันได้เสียบไม้นะครับ
อยากได้เสียมไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว มันเหมือนจะถึงแต่มันไม่ถึงเสือนะ เคลื่อนครับเมื่อกี้ลองโจดูมันขยับมาข้างหน้าอีก เปิดปากหลุมกว้างอีกเอาเช็คอีกที
เอาเฮ้ย
มันขยับไปขยับมาวะอะไรวะเนี่ย นั่นแหละข้างล่างนั่นแหละ
มันก็
ประมาณเดิม แต่ดู น่าจะโลหะใหญ่ เฮ้ยในมือเหรอ เอาลองเช็คดู สรุปมันคืออะไรกันแน่
เนี่ย
เป็นแร่ทั้งหมดเลย
แร่
หรือว่าไม่ใช่ของ
ไม่ใช่ของ
โอเค
เฮ้ย
หลุมนี้ได้แค่เบี้ย ได้เบี้ยหนึ่งอัน ได้เบี้ยหนึ่งตัวโอเคครับอ่ะอบให้เขาก่อน เดี๋ยวไปกันหมายหน้าต่อ